ที่น่าตกใจมากเลยเป็นรถเก๋งคันหนึ่งพุ่งชนรถพยาบาลแล้วน้องในรถพยาบาลกับคนไข้ไม่ได้สติทั้งคันเลยนะฮะเห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่4คนเลย
ค่ะ
ดูวงจรปิดก่อนฮะว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะตรงนี้เขาเรียกว่าแยกวัดใจตรงสี่แยกหน้าวัดมหาวันถนนสันเหมืองใต้อยู่ที่ลำพูนดูวงจรปิดเลยฮะ
เนี่ยค่ะรถกู้ภัยมาทางตรงเนี่ยค่ะรถกู้ภัยคว่ำไปเลยใช่ค่ะ
โอ้โห โอ้คว่ำเลยอะ แล้วสีดำเหมือนแค่สะบัดไหนลองเพลงอีกรอบหนึ่งนะฮะเห็นบอกว่าเขาไปรับคนเจ็บมาด้วยถูกไหม
ใช่มีคนไข้1คนอยู่ในรถด้วยค่ะ
โอ้โหนี่ฮะแล้วกำลังจะนำตัวส่งโรงพยาบาลลำพูนแต่กลับเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนโดยเป็นมาสด้า2เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ในรถมีคนไข้ไม่ได้สติ1รายขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล4รายพร้อมกับคนขับรถพยาบาลกระดูกแผ่นหลังร้าวคนขับกระดูกแผ่นหลังร้าวพยาบาลอีก3คนถูกแรงกระแทกแล้วก็ปัจจุบันทั้งหมดอยู่ในโรงพยาบาลนะฮะล่าสุดหลังจากเกิดเรื่องเราลงไปยังจุดเกิดเหตุเลยที่บอกว่าเป็นเสมือนสี่แยกวัดใจเพราะตรงจุดนี้ไม่มีไฟจราจร ไหนขอดูสภาพตอนกลางวันหน่อยก็ได้ฮะเอากลางวันขึ้นมาเลยฮะที่ผู้สื่อข่าวลงไปฮะ ล่าสุดเนี่ยนี่แยกวัดใจและคู่กับวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นเราไปคุยกับเฮียตีเป็นใครครับเมย์
ทางด้านของเฮียตีเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่ขับรถเก๋งค่ะคุณผู้ชมคะในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะทางด้านของผู้สื่อข่าวไปคุยกับเฮียตีรัตนผลอายุ68 ปีค่ะอ๋อไม่ใช่ค่ะเฮียตีเป็นรถกระบะที่จอดอยู่ด้านข้างแล้วก็โดนรถพยาบาลเนี่ยถลายไปชนมันจะมีวงจรปิดอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะคะที่จะเห็นรถพยาบาลเนี่ยถลายพอเสียหลักพลิกคว่ำปั๊บก็ถลายไปชนรถของเฮียตีเฮียตีก็เลยเล่าให้เราฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่เกิดเหตุนั่งอยู่ในบ้านได้ยินเสียงตู้มค่ะเฮียตีเลยวิ่งออกมาดูค่ะพอเห็นว่ารถตัวเองเนี่ยถูกชนแล้วเลื่อนไปข้างหน้าเนี่ยก็เลยออกมาดูนะคะแต่ว่าพอเห็นรถพยาบาลคว่ำเนี่ยตกใจมากกว่าก็เข้าไปดูค่ะแล้วก็เข้าไปดูคนเจ้าหน้าที่ในรถพยาบาลเห็นบอกอาการหนักนอนไม่ได้สติอยู่เนี่ยนะคะ
ประเด็นก็คือน่ามาจากตรงนี้ไม่มีสัญญาณไฟจราจรแล้วรถขับด้วยความเร็วฮอนด้าก็เลยพุ่งอัดกับรถพยาบาลฟังเสียงเฮียตีครับ
ใช่
รถมันเขาจะยก ไปผู้ป่วยอ่ะขึ้นรถไปแล้วไง ผู้ป่วยมาแล้วเอ๊ะเรารถทำไมเรารถเราถูกย้ายไปนู่นเนี่ยผมยังเอะใจอยู่นะ เรามาดูเอ้านี่มันไม่ย้ายนี่มันชนงี้เลยเหรอชนไปประมาณ12 เมตรเนี่ยครับเพราะว่ารถเขาเปิดไฟแล้วใช่ไหมเปิดเสียงได้ทีนี้มัน ทางเส้นตรงด้วย แล้วนี่มันเข้าทางซอยออกมาเนี่ย
รถเก๋งคันที่ขับชนขับมาเร็วนะครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดเราไปเจอเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยจังหวัดลำพูนคุณพานุพงศ์นะฮะเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากรถพยาบาลโดนชนเสร็จสับถามว่ารถเก๋งมาสด้าที่ขับมาเป็นใครเป็นผู้หญิง2คนนะครับคนหนึ่งไม่ยอมพูดจาเลยหลังจากลงจากรถกับอีกคนหนึ่งที่นั่งมาในมาสด้าบาดเจ็บครับคุณผู้ชมฮะตรงจุดนี้น่าจะมาจากเรื่องของความเร็วเพราะว่า2หญิงเขาไม่ได้เมานะฮะแล้วเข้าใจว่าขับมาด้วยความเร็วไม่ดูซ้ายดูขวาเลยพุ่งอัดรถพยาบาลในรถพยาบาลเจ็บหมดเลยนะฮะก็เท่ากับคนขับ1พยาบาล3 คนไข้อีก1 ในรถคันนี้5ชีวิตยังนอนอยู่โรงพยาบาลทั้งหมดมีเสียงคุณพานุพงศ์ครับเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับ
ค่ะไม่ได้เมา ค่ะ ใช่
ไอ้คนเจ็บที่รถพยาบาลที่นำส่ง เป็นเคสสีแดงเคสหนัก เขากำลังจะนำส่ง